สวัสดีครับวันนี้เรามาตกปลาหมึกกับไต๋เพิกสัตหีบนะครับ ก็จะมีพี่วิทย์ นี่ไหมครับ
คะแนน
พี่วิทย์กี่ตัวแล้วพี่
5 ตัวครับ
แล้วก็น้าภูมินะครับ
ครับ หกตัวละ
ภูมิ พี่บีนะครับดู เสื้อเปื้อนหมึกเต็มเลยนะครับ ก็วันนี้ไต๋เพิกก็พามาแคสปลาหมึกข้างเกาะนะครับก็คือลมมันจะแรงแล้วเราออกไป Tip Run ไม่ได้ ก็ตอนนี้กำลังตะเวนตามหมายแบบของไต๋เพิกนะครับเมื่อกี้เพิ่งได้ตัวใหญ่ไป3ตัว เดี๋ยวมาชมกันนะครับ
ตัวเล็กๆไม่เลย ตัวเจโร่
ปล่อยไหลไปนู่นอ่ะ อ้าวโดนกันหมด
นะครับพี่บี
มีเรียบร้อย ลูกหมุงอยู่นู่นหมดเลยนี่หว่า หน้าปาก ใหญ่ไหมเนี่ย
นี่ก็ดีพี่ผมพยายามจิกอยู่
ใหญ่ปะวะ ใหญ่ปะวะ
น้ำแรง
โอเคพี่โอเคอยู่
เฮ้ย
ได้อยู่
มีไซส์อยู่นะ มีไซส์อยู่นะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนะ
เฮ้ย
ยังดำอยู่ยังดำอยู่หรอ ยังไงครับนะภูมิ
อ่า
ไหนครับขอชมหน่อยครับ
ครับ
ไม่ใหญ่ <laughs> ไม่น่าละ
ว่า
มาแล้วครับลูกหมึกมาแล้ว นะครับ
ไหน
เล็กตีไปนู้นเลย อุ้ย
พี่แค่น้ำขึ้น
<laughs> ไหนขอดูสเต็ปนะครับขอดูสเต็ปหน่อย
อะไร
หมึกเล็ก ดูดิ ตัวใหญ่ก็โยไว้หน่อยนึง สองแล้ว ยัง
น้ำเปิดหลังรอไว้แล้วนะ
เห็นไหมครับ โชว์หน่อยครับไต นะครับไตเพิกนะครับ โอ้โห หลังพี่บี โอเคครับ
มา ก็ใหญ่อีกแล้วตัวนี้
สมองกดได้มั้ย อยู่ลึกอ่ะ
ตามผมมา
ไม่ใหญ่เลยพี่ไม่กว้าง
ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่ครับ
เปิดฝา
อย่านะอย่านะอย่า
เขาคัดตัวด้วย หลอกให้ลูกค้าตายใจด้วย เก็บทีละคนเลยนะ
นี่ครับและภูมินะครับ
เนี่ย เอ้ยเอ้ย เล็งกูดิ เล็งกูดิ เฮ้ย สวย
นะครับ
นะถ่ายรูปไว้หน่อย ให้ก็ได้
ลูกคู่ลูกคู่
เมื่อกี้จะถ่ายรูปให้ <laughs> ปล่อยเฉยๆแล้วจับ คันด้วยคันด้วย
ติดตามพี่ ไอ้ไซดีนะน่ะ
ทำไม
หญิงไหมพี่
ทรงมันแปลกๆวะ
สวยงามนะครับ
อ๋อหอแม่ง
หมึก
ตะแคงข้างมา
โอ้โห
เฮ้ยดูพี่
โอ้ย
ใหญ่ด้วย
นะ
ตกทำไมหมึกเล็กๆน้อยๆ
ใหญ่ด้วย แขน 2.5 โอ้ย
โอ้ยนั่นไงโดนเลย
พี่เดี๋ยวหลุดพี่เดี๋ยวหลุดเข้าไปอยู่ในเรือกันพี่
ไม่ฝั่งลึกฝั่งลึกฝั่งลึก
โอเค นี่ครับ
ขานี่ทำตัวเองเลย
คนได้ลงพี่เหรอพี่ เอามือก่อนพี่
ตรงไหนเนี่ยพี่
ขยับ
น้ำน่าว่ายมากเลยนะ
แหวก
เห็นก้อนเฮ้ยมีปลาด้วย
มีตามผมเห็นอยู่ มีตัวตาม
ตื้นเลยนะ
มาแล้วค่อยมาน่าจะดองมั้งอย่างเงี้ย ค่อยมาครับค่อยมา พี่ตีไปข้างหลังเลยครับตีไปข้างหลังเลย มีตัวตามมาอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้
เอาปลาหมึกกันตรงนี้
มีตัวตามมีตัวตามเมื่อกี้
เนี่ยมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงนี่ไงพี่บีดิพี่บี
ยังไงนะครับใกล้ๆนะ ตัวใหญ่ด้วยตัวตาม
โหไต่ตาดีมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงแล้วพี่ไม่ต้องเลี้ยงแล้วอยู่ในน้ำมันไปได้
มันเมื่อกี้มันแย่งกินอ่ะ พี่บีได้ยัง
โดนนะพี่โดนนะโอเคโดนคู่แล้วมาเลย
นะครับพี่บีนะครับ
โอ้ยสามโอ้ย
ตามนะครับ
พี่อยู่ไหนกล้องอยู่ไหนช็อตนี้เลย
อยู่นี่อยู่นี่ มึงหอมใช่ไหมพี่บี
มาแล้วโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันตามกันมานะครับตอนแรกจับของผมก่อนแล้วพี่บีตีตาม
ใหญ่เลยนะครับ
ได้ไหม
สามตัวโอ้โห
พ่อแม่ลูก
มาเอาขึ้นมาพี่
ช้อนไปทีเดียว
ทีเดียวเลย
เออ
ตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
อีกตัวนึงอยู่ไหน
นี่
โอ้ยนี่กระดองแล้ว
ทำไมเราเหมือนตก
ไอตัวนี้กระดองจริงพี่เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
ไม่ใช่กระดอง
เดี๋ยว
ไม่ใช่เหมือนกัน
โอ้ก็นึกว่าดอง
อันนี้ใหญ่สุด
หอมใหญ่
หอมใหญ่ โอ้หนักเดี๋ยว สามตัวเย็ดเค เอาพี่
ถูกจุดแล้ว
สนุกจังเลย
โชว์หน่อย
ถูกจริงเว้ย ตกอะไรเล็กๆน้อย
เอาละครับ
นี่นะครับผมตีไปไม้แรกนะครับได้ตัวมาแล้วก็ตามมาอีก
นี่ยกแกง
ยกแกงยกแกงตายยกแกง
ใส่เพิกหมึกสด
ยอดครับ ปลาหมึก ผัดพริกนะครับใส่ไข่เค็ม ก็วันนี้เราเน้นปลาหมึกครับตกมาเองเมื่อวาน นะครับเริ่มด้วยการ โขลก พริกกระเทียม มันจะหยิบยากหน่อย พริกกระเทียม แบบ บ้านๆเรานี่เลย นะครับเรา โขลกให้แบบ แตกๆไม่ต้องละเอียดนะครับเนี่ย ทีนี้เราก็จุดเตาไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ เตาใส่น้ำมันไปนิดหน่อย พอน้ำมันร้อนเราก็ เอาพริกกับกระเทียมที่โขลกลงคั่วเลย เพื่อความหอม คั่วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ เดี๋ยวให้มันหอมสักพักหนึ่งแล้วเร เอาปลาหมึกลง ก็ ปลาหมึกใส่ลงไป ทีนี้เราก็มาปรุงนะครับด้วยน้ำมันหอย นี่เลยใส่ไปเลยตามความชอบ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ รสดี ผงชูรสนี่นะครับ ใส่พร้อมกันไปเลยนะ ใส่ได้เลย จ่อเลย นะครับ นี่สุกหมดแล้วก็ตักใส่จาน นี่เลย นี่นะครับ ก็มาชิม อร่อยมาก